โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเอ่อรีวิวหนังเรื่อง TENET นะครับผมก็เป็นการดูจบออกมาจากโรงสดๆร้อนๆเลยนะครับ เอ่อ เกริ่นก่อนเลยครับว่าเป็นหนังที่สนุกมาก มันฉากแอคชั่น จัดหนักจัดเต็มนะครับ แต่ เอาตรงๆ ผมก็งงกับเนื้อเรื่องมากคือเอ่อโนแลนแม่งเล่นผมแล้วอ่ะคือหนังแม่งมันแม่งลุ้นแต่ผมไม่สามารถที่จะแบบ มันไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนะครับ มันก็เข้าใจ แต่ก็งงกับ เนื้อหาในหนังว่าเออสลับห้วงเวลาแบบนั้นแบบนี้ยังไง นะครับผมผมจะเกิดอย่างนี้ครับหนังเอ่อ เรื่อง TENET เนี่ย ผู้กำกับก็คือเอ่อ ตัวคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับคริสโตเฟอร์โนแลนก็คือคนที่กำกับเอ่อ แบทแมน trilogy สามภาคนะครับที่เป็นเอ่อภาคเวอร์ชันที่คริสเตียนเบลเป็นผู้แสดงเป็นแบทแมนนะครับแล้วก็พวกหนังอะไร Interstellar แล้วก่อนที่จะมากำกับหนังบล็อกบัสเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยก็เคยเป็นแบบเป็นกำกับหนัง เอ่อเขาเรียกว่าเป็นหนังสเกลเล็กๆอย่างพวกเอ่อ Memento พวกนี้นะครับจะเป็นหนังที่ เอ่อเขาเรียกว่าจริงๆก็สไตล์ของโนแลนจะเล่นอะไรกับการย้อนแย้งวิธีการเล่าเรื่องอยู่แล้วนะครับบางทีคือวิธีการเปิดหัวเรื่องมา เอาท้ายเรื่องมาเปิดเอากลางเรื่องมาเปิดแล้วก็ค่อยเอาต่อเอาต้นเรื่องมาต่อเอาปลายมาต่อนี่คือเป็นสไตล์ของโนแลนนะครับ คราวนี้ เอ่อในหนังเรื่องเรื่องเรื่องล่าสุดที่ที่เขากำกับเนี่ย ก็คือเรื่อง TENET นะครับผม ก็มี เอ่อ จะบอกว่าอะไรล่ะ ทุกคนถ้าที่ได้แบบดูเอ่อ trailer ของหนังมาบ้างก็จะรู้แล้วว่าเออมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับเรื่องของเวลาเกี่ยวกับการย้อนเวลานะครับ แต่ผมบอกตรงนี้นะผมบอกเลยต่อสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย จะบอก spoil ไหมก็เหมือนแต่ว่า จะใช่จะว่าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะต่อให้ผมพูดสิ่งนี้ออกไปเนี่ยคนที่เข้าไปดู มันก็ต้องไป เกาเนื้อเรื่องกันมาอยู่ดีเพราะว่าเนื้อเรื่องมันงงมากผมดูมาตอนนี้ก่อนผมเข้าไปดูผมก็รู้มันประมาณนึงแล้วว่าหนังมันจะเป็นแนวไหน แต่พอเข้าไปดูเนี่ย เอ่อเอาง่ายๆถ้าใครถ้าพวกยูทูบเบอร์ที่ทำเกี่ยวกับรีวิวหนังแล้วก็ทำเกี่ยวกับ spoil หนังได้เนี่ย แล้วจะ spoil หนังเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเหนื่อย เพราะว่าการลำดับเรื่องของหนังเรื่องนี้มัน มันมันค่อนข้างจะงงมาก เอ่อมันต่างจากการเล่นเล่นเรื่องของการย้อนเวลาต่างจาก Avenger Endgame มากครับเพราะ Avenger Endgame เนี่ย เป็นหนังย้อนเวลาก็จริงแต่ก็จะเป็นการย้อนเวลาเส้นตรงที่พอเราดูปุ๊บเราก็รู้แล้วอ๋อ คุณย้อนไปการย้อนไปเวลาของหนึ่งตัวจะไปสร้างเอ่อ เอ่อเส้นเส้นของเวลาออกเป็นแตกแขนงออกเป็นกี่กี่เวลากี่เวลาก็แล้วแต่ ใช่ไหมครับ แล้วเวลานั้นก็จะแบบแยกเป็นเอกเทศของมันเองอะไรประมาณนี้คือพูดง่ายๆก็คือตัวเรื่องมันบอกว่าการย้อนเวลา ของ ของของเราถ้าย้อนเวลาไปเราไม่ได้ย้อนอดีตกลับไปแต่เรากลับไปอดีตอดีตนั้นจะเป็นอนาคต ของปัจจุบันที่เราย้อนไปซึ่งมันชัดเจนมากในแง่ของเอ่อ การเอ่อวิธีการเล่นเวลาของ Avenger Endgame นะครับแต่ว่าหลังเรื่อง Tenet มันไม่ใช่แบบนั้น เอ่อ คือมันเหมือนกับแต่ละคนก็ เอ่อการมันเขาเรียกว่าอะไรเป็นการย้อนเวลาแบบเป็นเอกเทศของตัวเองซึ่งมันแม่งโคตรงงงมากแล้วลำดับขั้นตอนการถ่ายทำผมก็แบบ เออมึงถ่ายทำแบบไหนวะ ซึ่งแบบ เออผมจะบอกว่าไงดีล่ะ แต่ละตัวการย้อนเรื่องย้อนกลับไปเพื่อจะไปแก้ไขอะไร มัน มันทั้งจะเกิดผลกับไม่เกิดผลกับอนาคตหรือปัจจุบันก็ได้ มันอยู่ที่ว่า ตอนที่คุณย้อนคุณจะย้อนไปแบบไหน เออผมพูดอย่างนี้ดีกว่า มัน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 จะแตกต่างจาก หนังย้อนเวลาหลายๆเรื่องเนี่ยบางเรื่องก็จะเล่นเรื่องของว่าเวลา คือเส้นเส้นเดียว ถ้าคุณย้อนกลับไปเปลี่ยน มันก็จะมีผลกับอนาคต อนาคตและปัจจุบันที่คุณย้อนกลับมาใช่ไหมครับ เอ่อ บางเรื่องก็จะโอเคย้อนไปปุ๊บก็จะเกิดความจริงรูปแบบใหม่ขึ้นมา บางบางหนังบางเรื่องก็ย้อนกลับไปปุ๊บก็จะสร้างไทม์ไลน์เส้นใหม่ๆออกมาเป็นไทม์ไลน์ที่แตกแขนงออกไปอะไรก็ว่าไปนะกลายเป็นไทม์ไลน์คู่ขนานก็ว่าไป ใช่แต่แต่ในแง่ของ Tenet เนี่ย มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรฮะมันเหมือนกับเวลาไม่มีลำดับของเวลาแล้วใครย้อนไปยังไงก็ย้อนไปอย่างนั้น คือเราไม่รู้ว่าสิ้นสุดจนผมดูจบผมไม่รู้ว่าหนังเรื่องเนี้ย ถ้าไม่ถ้าไม่นับสิ้นสุดของหนังที่มันจะต้องจบในสองชั่วโมงกว่าๆหนังเรื่องนี้จริงๆแต่ละคนเนี่ยไทม์ไลน์ชีวิตแต่ละคนมันเหมือนกับมันไม่มีที่สิ้นสุดแล้วเพราะมันย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อน ย้อนกลับซ้ำซ้อน ย้อนในย้อน อะไรแบบนี้ครับมัน มันมันมันงงมากมันงงมากถึงแม้ผมผมจะเข้าใจวิธีที่จะเล่าเรื่องของเขาแต่พอดูตัวหนังจริงผม ก็ยังงงว่าเออมันมันมัน มันวางแผนกันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันย้อนเวลากันเนี่ย ไอคนอีกทีนึงก็ย้อนอีกทีนึงก็ย้อนแบบนี้อีกทีนึงก็ย้อนแบบนี้เพื่อให้มาสัมพันธ์กันตรงกลางคือ งง แต่บอกเลยว่าโคตรมัน นะครับแล้วก็ เอ่อทุกตัวละครที่เล่นอ่ะเล่นดีหมด ดีมากๆทุกตัวเลยครับผม แล้วก็เอ่อ อะไรอ่ะ แบบ ตัวตัวตัวหนังเองมันมี มันก็แอบมีดราม่าให้เราทิ้งปมให้เรารู้สึก ซึ้งๆกับมันนะมันก็ไม่ใช่ศาสตร์แอคชั่นมาให้เราหรือว่าเอ่อ ฟิสิกส์ควอนตัมยัดใส่มาอย่างเดียว ในระหว่างทางเลยของหนังเนี่ย มันก็ทำให้เราเห็น อยู่พอสมควรครับว่า มีการสร้างความสัมพันธ์กันแบบไหนในแต่ละตัวนะครับแล้วก็ มีจุดพีคๆที่แบบผมดูแล้วผมก็ เกือบเกือบ เกือบเกือบน้ำตาคลอเหมือนกันในในในตัวหนังณตรงนั้นนะครับจุดพีคของหนังคือแบบผมว่าเฮ้ย อ๋อแม่งเอาแบบนี้เลยเหรอ เออ ฉะนั้นผม จะบอกว่าถ้าคนที่ตัดสินใจจะไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยผมอยากให้คุณเผื่อไว้เรื่องนึงนะครับว่า คุณอาจจะดูรอบเดียวแล้วไม่รู้เรื่อง ผมบอกเลยแต่ต้องเข้าไปดู คือ ผมไม่รู้จะให้คะแนนเป็นแบบไหนเนาะผมขอให้เป็น คุณสามารถจ่ายตั๋วเต็มราคาได้ไม่เสียได้ตังค์แน่ๆ ถือเป็นหนังหนึ่งเรื่องที่แบบเออ เออคริสโตเฟอร์ เขาเล่นเราอีกแล้ว นะครับเป็นพล็อตที่แบบ ถ้าไม่ใช่โนแลนเป็นคนทำ ผมกล้าพูดเลยว่า จะไม่ได้งบสองร้อยกว่าล้าน เหรียญเนี่ยมาสร้างหนังเรื่องนี้แน่นอนคือสองร้อยกว่าล้านเหรียญนี่คือมันหนังแบบ ฟอร์มใหญ่ๆที่จะต้องบทหนังหรือว่าตัวพล็อตเรื่องมันต้อง mass มากๆอย่างเงี้ยแบบต้องเป็นหนังระดับแบบเออโอเคหนังสงครามก็สงครามเลยหรือจะเป็นหนังแบบอ่ะฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่อะไรก็ว่าไป แต่นี่คือเป็นพล็อตหนังที่เหมือนเหมือนผมมองว่ามันเหมือนเป็นเรื่องเป็นเรื่องเพ้อขึ้นมาในหัวของโนแลนอ่ะแล้วโนแลนก็บอกเออกูอยากทำหนังแนวเนี้ย เออกูอยากทำพล็อตเนี้ยอยากขยายพล็อตเนี้ย แล้วก็ไปคุยกับนายทุน แล้วก็นายทุนก็บอกเออโอเคกูให้มึงก็ได้สองร้อยกว่าล้านเหรียญเอาไปเลยเอาไปทำเลย แล้วโนแลนก็เอามาทำ ซึ่งถ้าไม่ใช่ผมบอกเลย หนังหนังพล็อตเรื่องแบบเนี้ย ผมว่านายทุนให้ได้อย่างมากก็แม่งไม่ก็ก็ไม่เกินสามสิบ สามสิบสี่สิบล้านเหรียญหรอกเพราะว่าหนังแม่งมันพล็อตหนังมัน โคตรยากพล็อตหนังมันไม่ใช่พล็อตหนังที่สามารถ ถ้าไม่ใช่สเกลเอ่อ skill ระดับ เอ่อคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีใครทำขยายพล็อตที่มันไม่ใช่พล็อตแบบพล็อตหนังแบบ mass mass อ่ะ เออพล็อตหนังมันเป็นอะไรที่แม่งฟิสิกส์สัสๆอ่ะ เออมันมัน อย่าง Interstellar เนี่ย เหมือนจะซับซ้อนนะแต่โอเคพอเราดูไปจนจบเรื่องเราประมวลกลับมาทั้งหมดเราเข้าใจ หลักการของเวลาอ่ะโอเคมันเป็นเรื่องของการทับซ้อนของห้วงมิติอวกาศในอวกาศในอะไรต่างๆช่วง ความอ่าความหักเหของแสงหรือความไกลระหว่างโลกกับ จุดที่ตัวเอกบินออกไปนอกอวกาศโอเคเราเราเราพอจับทางฟิสิกส์แบบนั้นได้ใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้แบบ มัน มันเหมือนเรารู้แหละว่าเขาจะใช้หลักการอะไรคิดใช้สูตรอะไรคิดอะ แต่ให้เขาออกมาจริงตอนนี้ผมคิดไม่ออกผมไม่รู้จะอธิบายวิธีการ ของเขายังไง วิธีการเล่าเรื่องของเขาไงผมยังอธิบายไม่ถูกเลยจนถึงตอนนี้ที่ผมอัดตรงนี้เป็นอารมณ์สดๆ เป็นอะไรที่แบบ ผมจะบอกว่า เออ ผม งงกับพล็อตมากแล้วก็แบบเป็นอารมณ์แบบเรียวมากๆเพิ่งรู้ออกมาถึงจากโรงหนังมาถึงบ้านได้ประมาณสิบกว่านาที แล้วก็มาทำคลิปเลยนะครับ เออมัน ผมยังไม่รู้เลยว่า อันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่ผมทำเป็นเรื่องเป็นราวเนาะแล้วก็ ผมยังไม่รู้ว่าผมจะทำถ้าเกิดจะทำสปอยหนังเรื่องนี้นะ ผมจะทำดีไหมเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะสปอยไปแล้วจะยิ่งทำให้เข้าใจหรือเปล่าผมว่ามันยิ่งงงเข้าไปใหญ่ ใช่ เอ่อ ก็สรุปง่ายๆครับหนังเรื่องนี้ ผมให้ราคา full price ได้สบายๆเลย ถ้าใครที่ ช่วงนี้ แบบอยากหาอะไรที่มัน มันมันงงๆก็เรื่องนี้ครับมันแล้วก็งงจัดชวนติดตามจริงๆนะครับ เออ แล้วก็ ตัวโรเบิร์ตแพตตินสันนี่ เอ่อผมก็รอลุ้นอยู่เนาะจะรอดูหนังเรื่อง The Batman ของเขาต่อด้วย แล้วก็เรื่องนี้เขาก็ เอ่อผมรู้สึกเขามีมีความเป็น มีความเป็นบรูซเวย์นเข้ามาผสมเล็กๆนะ อืม นั่นแหละครับลองดูครับหนังเรื่องนี้ผมว่าไม่เสียดายตังค์ไม่ผิดหวังแน่ๆครับ แล้วก็โอกาสหน้าผมจะมารีวิวหนัง เรื่องอะไรก็ ติดตามชมกันได้นะครับยังไง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ